สวัสดีครับ วันนี้พวกเรามาอยู่ที่หน้าโรงอาหารของโรงเรียนเทิงวิทยาคมนะครับ วันพวกเราจะมารีวิวร้านขนมที่ชื่อว่าร้านกระดังงานะครับ เชิญตามพวกเรามาเลยครับ และตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ร้านขนมที่ชื่อว่ากระดังงาแล้วนะครับ อย่างแรกเลยก็ต้องทำตามมาตรการของโรงเรียนก่อนนะครับ คือเดินตามจุดที่เขามาร์กไว้นะครับ แล้วก็เข้าทางขวาออกทางซ้าย พร้อมแล้วตามผมมาเลยครับ นี่ก็เป็น หน้าตาขนมทั้งหมดของร้านนะครับ น่ากินมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น เครปญี่ปุ่น เนยช็อก เนยนมพริกเผาหมูหยอง เบเกอรี่ ปังไส้ทะลัก และของทานเล่นก็คือไข่ม้วนและขนมจีบนะครับ เรามาถามคุณป้าเขาก่อนดีกว่าครับว่าอะไรขายดีที่สุด คุณป้าสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ร้านนี้อะไรขายดีที่สุดครับ
ส่วนมากจะเป็นขนมปังไส้ทะลัก มีนมสด ชาไทย แล้วก็ แดกช็อก แล้วก็ต่อมาก็เป็นเคฟ มีนมสด เนยช็อก แล้วก็พริกเผาหมูหยอง
งั้นวันนี้ผมจะมารีวิวแค่บางอย่างนะครับ เอา ปังไส้ทะลักรสเนยสด กับดาร์กช็อกอย่างละหนึ่งครับ
ครับผม
และนี่คือช่องทางการจ่ายเงินนะครับ มีมากมายเลยครับ คนละครึ่งก็รับนะครับ True Wallet ก็รับครับ
จ๋า
เท่าไหร่ครับ เราก็ได้ขนมมาแล้วครับ เดี๋ยวตามมากินกันเลยครับ
ทุกคนต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของทั้งสองคนนะคะ ในการรีวิวรสชาติของขนมนะคะ ว่ามันจะอร่อยเหมือนที่ป้าเขาบอกไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาถามสองคนกันเลยค่ะ กินหรือยัง
อร่อยมากค่ะ
อร่อยไหมปณิตา
อร่อยค่ะ
พวกเรา confirm นะคะว่าร้านนี้ขนมอร่อยค่ะ ค่ะทุกคนวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการรีวิวร้านกระดังงาเอ่อร้านในโรงอาหารของโรงเรียนเทิงวิทยาคมนะคะ ก็กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย
มาโอ้โห
มันฮอดนะ
และวันนี้เออไม่ใช่และและตอนและตอนนี้ เช่นเครปญี่ปุ่นเบเกอรี่ แล้วก็ขนมปังไส้ทะลักนะครับ แล้วยังไม่ของทางเล่น
เพื่อนอะ หนึ่งสองสามวันนี้พวกเราขอจบการรีวิวร้านกระดังงา หนึ่ง
มึงพูดคนเดียว